สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่หอยนะครับ วันนี้พี่หอยจะพาทุกคนมาดูเกมที่สามารถซื้อฟรีสปินกันได้นะ ใครที่สนใจเล่นเกม add มาเลยนะครับ at pg game asia เน้นนะครับ at pg game asia อ่ะ จะได้ไม่เสียเวลากัน วันนี้จะพาทุกคนไปซื้อเกมที่สามารถซื้อฟรีสปินกันได้นะ นี่นะ หน้าตาหน้าต่างเกมเป็นอย่างนี้ครับ มาดูเกมกันที่สามารถซื้อฟรีสปินได้ นี่เกมซื้อฟรีสปินได้เกมสล็อตนะครับ มาดูกันว่าเราจะเล่นเกมไหนดี Lucky Neko อ่ะ เรามาดูกันว่าเล่น Lucky Neko จะสามารถซื้อฟรีสปินได้เท่าไหร่ แล้วเราลองมาซื้อกันว่าจะแตกเท่าไหร่ มาดูกัน มีสามารถซื้อฟรีสปินสิบ บาทซื้อได้ลองอ่ะลองดู ใครที่อยากซื้อ bet เยอะๆก็ได้นะก็ลองดูกันไปนะครับ แต่ผมจะลองเล่น bet น้อยๆดูนะ เจ็ดพันห้าร้อยนะ bet ร้อย อ่ะผมจะลองซื้อดูนะ เจ็ดพันห้าร้อย บาททุนมีอยู่ หนึ่งแสนห้าพันแปดร้อย ครับ ตีไป หนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อย ก็ได้ ลองมาซื้อกัน ซื้อดู เกมที่สามารถซื้อฟรีได้อ่ะเวลอัพด้วยนะ มาดูกัน โอ้โห คูณบานเลยนะครับ แต่ตัวไม่เข้านะ อะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห คูณบานแล้วแต่ตัวไม่เข้าอะไรครับเนี่ย มา มา bet เจ็ดพันห้านะที่ซื้อไปนะฟรีสปินเจ็ดพันห้า โอ้โห คูณอีกแล้ว เหลือสี่ฟรีสุดท้ายนะครับ โอ้โห เรียบร้อยหกพันทุน ทุนจะคืนไหม หายได้ทุนคืนก่อนนะตอนนี้ โอ้โห เรียบร้อยเงินรางวัล super mega หกพันนะครับ มามามาดูกัน โอ้โห มา มา มาได้ทุนคืนแล้วมา โอ้โห คูณอีกป้าบป้าบเขาให้ โอ้โห อะไรครับเนี่ยนี่เหลืออีกสามฟรีนะ มาดูกันได้กำไรนะ ได้กำไรมาพันห้านะครับ มาดูกัน โอ้โห คูณอีก คูณอีก โอ้โห คูณยี่สิบแปดบวกไปอีกห้าร้อยหกสิบจัดมาอีกสองรอบนะครับ หมุนฟรีสองรอบ มาดูกัน มา มาสี่พันแปดมา โอ้โห มานะครับสี่พันนะโอ้โห ได้กำไรนะครับ ซื้อฟรีสปินแบบได้กำไรนะ โอ้โห มาอีกห้าพันนะครับ โอ้โห ไหลอีกนะครับ อะไรกันครับเนี่ย เป็นไงครับ การซื้อฟรีสปินมันจะดีแบบนี้แหละ ลองเข้ามาดูกันได้ครับที่ at pg game asia นี่นะ bet ร้อย ซื้อฟรีสปินไป เจ็ดพันห้าร้อย ได้กำไรมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เกินครึ่งด้วยนะอย่างเงี้ย โอ้โห นับว่าสวยมากนะอย่างนี้ นี่นะ ไม่ไหล ดูไว้ครับน้องๆ นี่นะ ซื้อฟรีสปินนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ใครทุนน้อยไม่ใช่ปัญหานะ ซื้อทุนน้อยๆก็ได้นะ นี่นะ ปรับ bet เอาถ้าใครจะซื้อแบบทุนน้อยๆซื้อสัก หนึ่ง บาทก็ได้นะ ลองดูว่าซื้อได้ไหมเนี่ยหนึ่งบาทก็ซื้อได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นตามผมนะ ใครมีทุนเท่าไหร่ซื้อเท่านั้นเลยครับ ได้กำไรแน่นอนนี่นะ กดไป เจ็ดพันห้าร้อย ได้มา สองหมื่น กว่านะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ